วันนี้ช่างบีได้เปิดซิงลูกค้าอีกแล้ว เป็นลายแรกที่มีความหมายกับคุณพี่เขามากเลย เพราะว่างานเนี้ยมันเป็นลายเซ็นชื่อพ่อแม่ของเขาแล้วลายเซ็นเนี้ยพี่เขาไปหาตามเอกสารของพ่อแม่เขาเลยนะ
แล้ว
เพราะว่าคุณพ่อพี่เขาอะเสียแล้ว แต่ว่าคุณแม่ยังอยู่นะ ลายเซ็นคุณพ่อก็เลยจะอ่านยากๆหน่อยเพราะลายเซ็นอันเนี้ยที่เขาเลือกมาคืออันที่ดีที่สุดและอ่านออกที่สุดที่เหลืออ่านไม่ออกส่วนแม่เขียนอ่านออกอยู่แล้วนะคะ
หน่อย อ่าน พอ เลย
ก็มีแต่พ่อแหละที่เขียนแล้วอ่านไม่ค่อยออก
แล้ว
พี่เขาเป็นคนขี้ร้อน
ระหว่าง
คุยแบบนี้เหงื่อแตกพลั่กช่างบีก็เลยต้องไปปรับแอร์ให้พี่เขานะคะ
เลย
แล้วทีเนี้ยพี่เขาอยากเพิ่มตัวเลขเข้าไปด้วยนั่งหาฟอนต์กันพักใหญ่เลยอยากได้ฟอนต์ที่มันเป็นตัวเขียนด้วยไง
ก็ อยาก
เอาคล้ายๆกับลายเซ็นพ่อกับลายเซ็นแม่แหละ
เอา
หาได้พักหนึ่งก็เลยเจอฟอนต์ที่ใช่ พอวางด้วยกันแล้วเออ มันใช่เลย มันใช่ลายเซ็นพ่อแม่เลยไม่น่าเชื่อนะว่าช่างบีจะหาฟอนต์นี้เจอใกล้เคียงลายเซ็นสุดๆไปเลยก่อนจะสักก็คือทำแบบนานมากเลยนะคะ
เลยอะ ใกล้ ก่อน
จะได้แบบที่ดีแล้วก็ถูกใจพี่เขาด้วยแล้วเราก็มาทำการสักกันเลยค่ะครั้งแรกของคุณพี่เขาก็เจ็บๆนิดนึงนะ
กว่า แหละ ค่ะ
มันก็จะจี๊ดๆหน่อยเหมือนมดรุมกัดอะแต่จะบอกว่าใช้เวลาสักไปไม่นานเลยนะคะ
ค่ะ เนาะ
งานคือช่างบีทำเสร็จไวสุดๆน่าจะทำไม่เกินสิบนาทีได้คุยแบบนี้น่าจะครึ่งชั่วโมงช่างบีก็เลยแซวพี่เขาว่าสักไวกว่าคุยแบบอีกนะพี่เขาบอกว่าเจ็บสุดก็ใกล้ข้อพับนะคะ
เนี้ย สุด แต่ ช่าง แต่เนี่ย
เพราะว่าจุดเจ็บมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
วางใกล้ข้อพับซะด้วยส่วนจุดที่ไม่ใกล้ข้อพับก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
สิ
ไม่ค่อยเจ็บมากแค่จี๊ดตอนทีแรกที่ลงเข็มใหม่ๆอารมณ์แบบมันยังไม่ชินเข็มไงเสร็จพี่เขาถูกใจมากบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาจะมาสักอีกนะคะมารอลุ้นกันเลยว่าลายหน้าพี่เขาจะสักอะไรดีรอยสักรอยแรกของคุณพี่ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย
มัน อารมณ์ สัก เขาบอก ต้อง รอย
มีความหมายสำหรับคุณพี่เขาสุดๆไปเลยใครที่อยากสักลายมือชื่อพ่อแม่สามารถปรึกษาช่างบีได้เลยนะคะ
ใคร
ทางร้านออกแบบให้ฟรีค่ะ
คะ
งานนี้คุณพี่เขาก็ถ่ายมาจากกระดาษนะคะ ไม่ได้เอาตัวจริงช่างบีก็ทำการลอกใน
มา
iPad อีกทีนึงแล้วก็ปรับขนาดที่คุณพี่เขาชอบเลยสักเสร็จก็แปะฟิล์มแล้วก็ส่งพี่เขากลับบ้านกันค่ะขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
แล้ว สัก ค่ะ
ไปละบ๊ายบาย